วันนี้เรามาดูแมวลายสลิดกันดีกว่าค่ะทุกคน ตัวนี้ชื่อน้องกิฟซี่นะคะ ตัวนี้นี่ได้มาจากเชียงใหม่ ตอนนี้โตเป็นสาวละ ตอนที่มาแรกๆ นี่ตัวเล็กนิดเดียว เข้าบ้านมานี่ หลบเป็นที่เป็นที่ ไม่ไปไหนเลย แต่ตอนนี้นี่วิ่งทั่วบ้านเลย เป็นเจ้าถิ่นซะละ แต่บ้านหลังนี้จะมีน้องอยู่อีกคนหนึ่ง ก็เป็นแมวดำ ชื่อน้องไว้ แต่กิฟตัวนี้นี่ ลายสลิดตัวนี้นี่เป็นพี่สาว เป็นตัวที่ชอบเล่นกับน้องมาก กิจวัตรประจำวันของกิฟซี่นี่นอนหลับพักผ่อน วันหนึ่งนอนไปครึ่งวัน ชอบให้เราเล่นด้วย ชอบให้เราลูบตัว ตอนนี้นี่ดูสีจะง่วงละ เพราะว่านางชอบหลับเป็นที่หนึ่งเลย ประมาณว่าตื่นก็คือเล่นกับกิน ถ้านิ่งนะก็คือหลับ กิฟซี่ ไหนเล่นดูซิ กิฟซี่ ไหนเล่นหน่อย เล่นหน่อย กิฟซี่เล่นด้วยกันหน่อย อย่าเพิ่งหลับเลยนะ มา มาเล่นด้วยกันหน่อยเร็ว แล้ว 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 เล่นด้วยกันหน่อย เดี๋ยวจะพาน้องไว้มาเล่นด้วยนะ จะหลับอย่างนี้นะ มา ลุกมาเล่นด้วยกันแล้ว ไม่เล่น เดี๋ยวลูบตัวให้ เดี๋ยวลูบตัวให้ เล่นกันหน่อย หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย มาเล่นกันหน่อย เดี๋ยวค่อยหลับนะ มาแนะนำตัวหน่อย สาวเชียงใหม่นะเนี่ย มาทำให้บ้านหายเหงาได้เยอะเลย ดู ดู ดูตาสิ ดูตา เดี๋ยวเลิกนี่ปั๊บก็คงจะหลับละ ดู ดู ท่าอ้อน ท่าอ้อนจะหลับแล้ว เขาง่วงแล้ว เขาจะหลับแล้ว เขาไม่ยอมเล่นเลย ใช่ไหม จะหลับแล้ว บายบายจ้าทุกคน น้องจะหลับแล้ว